กถาวัตถุสิบกะถาวัตถุสิบคือเรื่องที่ควรพูด หรือเรื่องที่ควรนำมาสนทนากันในทางธรรม โดยเฉพาะในหมู่ภิกษุ เพื่อเป็นไปในการขัดเกลากิเลส เป็นไปเพื่อความสงบและเพื่อความพ้นทุกข์ กถาวัตถุสิบประการมีดังนี้ หนึ่ง อัปปิจฉกถา เรื่องความมักน้อย ถ้อยคำที่ชักนำให้มีความปรารถนาน้อย ไม่พยายามแสวงหาเกินความจำเป็น สอง สันตุฏฐิกถา เรื่องความสันโดษ ถ้อยคำที่ชักนำให้มีความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ได้มาแล้วตามกำลังความสามารถ หรือเป็นไปโดยชอบธรรม ไม่ชอบฟุ้งเฟ้อ สาม ปะวิเวกกถา เรื่องความสงัด ถ้อยคำที่ชักนำให้รักความสงัดกาย สงัดใจ และหาความสุขจากความสงบ สี่ อสังสัคคถา เรื่องความไม่คลุกคลี ถ้อยคำที่ชักนำให้ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะมากเกินไป ไม่สร้างความผูกพันที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรม ห้า วิริยารัมภกถา เรื่องการปรารภความเพียร ถ้อยคำที่ชักนำให้มุ่งมั่นทำความเพียร พยายามในการละอกุศล และบำเพ็ญกุศลอย่างไม่ย่อท้อ หก สีหลักถา เรื่องศีล ถ้อยคำที่ชักนำให้ตั้งมั่นอยู่ในศีล สังวรสำรวมกายวาจา ให้เรียบร้อย เจ็ด สมาธิกถา เรื่องสมาธิ ถ้อยคำที่ชักนำให้ทำจิตใจให้มั่นคง ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่าน แปด ปัญญาถา เรื่องปัญญา ถ้อยคำที่ชักนำให้เกิดปัญญาความรู้ เข้าใจตามความเป็นจริง เห็นแจ้งในธรรม เก้า วิมุตติกถา เรื่องวิมุตติ ถ้อยคำที่ชักนำให้ทำใจให้หลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ สิบ วิมุตติญาณทัศนกถา เรื่องความรู้ ความเห็นในวิมุตติ ถ้อยคำที่ชักนำให้สนใจและเข้าใจเรื่องความรู้ความเห็นในภาวะที่หลุดพ้นแล้วจากกิเลสและความทุกข์ โดยสรุปกถาวัตถุสิบคือหัวข้อสนทนาที่เกื้อกูลต่อการเจริญในธรรม เพื่อให้ผู้ปฏิบัติธรรมมุ่งไปสู่ความหลุดพ้นนั่นเอง